ทุกคนคะอย่าบอกใครนะ วันนี้วิวจะมาเล่าเรื่องซอมบี้ตัวจริงในประวัติศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยได้ยินคำว่าซอมบี้น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นหนังละครซีรีส์รวมไปถึงเพลงเนี่ยก็ล้วนทำเรื่องราวเกี่ยวกับซอมบี้กันทั้งนั้นเลย เรียกได้ว่าเป็นอะไรอะจะเรียกมันว่าเป็นอะไรดีสัตว์วิเศษตัวประหลาด ผีปีศาจที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ที่แบบอ่าเดินมาหน้าตาเละๆกินเนื้อคนกัดเข้าไปปึ้มทำให้อีกคนนึงเป็นซอมบี้ต่อ หรือว่าจะเป็นซอมบี้ที่แบบวิ่งได้วิ่งได้วิ่งเร็วๆเร็วๆหรือว่าเป็นซอมบี้ย้อนยุคเป็นอุ้ยเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ แต่รู้ไหมคะว่าซอมบี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่มีในประวัติศาสตร์จริงๆนะคะแล้วก็เป็นความเชื่อของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งจริง ๆ อาจจะแตกต่างจากปีศาจ monster ตัวอื่นอะที่บางตัวก็เป็นแค่ความเชื่อหรืออะไรนะคะ แต่ว่ามันมีคนที่เชื่อว่าตัวเองเป็นซอมบี้จริงๆค่ะ วันนี้วิวรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับซอมบี้ตัวจริงในประวัติศาสตร์เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะ พร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ถ้าพูดถึงซอมบี้กันเนี่ยนะคะ ปัจจุบันเราน่าจะรู้กันดีค่ะว่าเราเนี่ยหมายถึงศพใช่ไหมคะที่ฟื้นกลับมามีชีวิตแล้วก็เดินได้อะไรต่างๆ อาจจะเดินบ้างวิ่งบ้าง แล้วก็มีจุดร่วมกันคือมันจะไปกัดคนอื่นนะคะ แล้วก็ปล่อยเชื้อไวรัสซอมบี้เนี่ยไปที่คนอื่นทำให้คนอื่นเนี่ยเป็นซอมบี้ต่อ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 กันไปเรื่อยๆค่ะ แต่รู้กันไหมว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยซอมบี้ถือว่าเป็นความเชื่อของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะคะ แล้วก็มีความเกี่ยวพันไปถึงเทพเจ้าของคนกลุ่มนั้นเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้ถ้าเราจะมาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของซอมบี้กันเนี่ยนะคะเราต้องเริ่มจากการที่ศพลุกขึ้นมาเดินได้ก่อนค่ะ ถามว่ากลุ่มคนไหนในโลกนะคะ ที่เป็นกลุ่มคนแรกที่เชื่อเรื่องศพที่สามารถฟื้นคืนชีพมาได้ลุกขึ้นมาเดินได้นะคะ ต้องบอกว่าย้อนกลับไปยาวนานมากเลยค่ะ ย้อนกลับไปถึงสมัยกรีกโบราณเลยทีเดียวนะคะ ถามว่าเขารู้กันได้ยังไงนะคะ ก็ต้องบอกว่าเขารู้กันได้จากการที่นักโบราณคดีค่ะ ไปขุดค้นหลุมศพของกรีกโบราณนะคะ แล้วเขาเจอว่าบางหลุมเนี่ยมันมีความเชื่อที่มีการเอาหินหรือมีอาการเอาอะไรหนักๆเนี่ยนะคะ ทับหลุมศพเอาไว้ค่ะ ถามว่าทับไว้ทำไม ทับเอาไว้กันคนในหลุมเนี่ยลุกขึ้นมานะคะ คือเขากลัวว่าศพเนี่ยจะลุกขึ้นมาได้ค่ะ ดังนั้นนี่ก็เลยเป็นการพิสูจน์นะคะว่าตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยเราก็มีความกลัวกันอยู่แล้ว มันจะมีศพที่ลุกขึ้นมาเดินได้นะ อันตรายมากจริง ๆ อย่างไรก็ตามนะคะ ความเชื่อนั้นเป็นแค่ความเชื่อเรื่องศพที่ลุกขึ้นมาเดินได้ค่ะ ยังไม่เกี่ยวข้องกับซอมบี้นะคะ เพราะว่าความเชื่อเกี่ยวกับซอมบี้เนี่ยมากับกลุ่มคนอีกกลุ่มนึงค่ะอ้าวแล้วอย่างนี้คำว่าซอมบี้มีที่มาจากไหนนะคะ ก็ต้องบอกว่าถ้าเราไปดูที่ Oxford Dictionary นะคะ ก็จะเห็นว่าคำว่าซอมบี้เนี่ยนะคะ ถูกบันทึกเป็นภาษาอังกฤษครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งแปดหนึ่งเก้า เท่านั้นเองค่ะ ก็ประมาณ สองร้อย กว่าปีมาแล้วนะ ที่สำคัญนะคะ เขาบันทึกไว้ว่ามีที่มาจากภาษาแถบแอฟริกันตะวันตกค่ะ ก็มาจากทวีปแอฟริกานะคะ โดยคำนี้เนี่ยนะคะเกี่ยวข้องกับคำทั้งหมด สองคำด้วยกันค่ะ คำแรกนะคะคือคำว่าซุมบิค่ะ แปลว่าเครื่องรางนะคะ ส่วนคำที่สองนะคะสันนิษฐานว่ามาจากคำว่านาซัมบินะคะแปลว่าเทพเจ้าค่ะคำนี้เป็นภาษาคองโกนะคะแล้วถามว่าเทพเจ้าที่เกี่ยวข้องในเทพเจ้าองค์ไหนนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งนะคะในศาสนาวูดูค่ะหลายคนน่าจะเคยได้ยินคำว่าวูดูจากตุ๊กตาวูดูนะคะที่เป็นการทำไสยศาสตร์มนต์ดำอะไรต่างๆแล้วแบบใส่เข้าไปในตุ๊กตาพอเอาเข็มจิ้มตุ๊กตาจึกมันก็จะไปเจ็บที่คนที่โดนทำคุณไสยใส่ใช่ไหมคะซึ่งนี่แหละค่ะวูดูเนี่ยเป็นศาสนาในแถบแอฟริกันนะคะซึ่งเป็นศาสนาเกี่ยวกับไสยศาสตร์ความเชื่ออะไรต่างๆมนต์ดำอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งในศาสนาเนี่ยก็มีเทพเจ้าอยู่องค์หนึ่งค่ะเป็นเทพเจ้างูนะคะทีนี้เทพเจ้างูองค์นี้จริงๆชื่อเต็มท่านชื่อว่านะคะยาวมากค่ะแต่ว่ามีอีกชื่อหนึ่งว่าซอมบี้นั่นเองนะคะทีเนี้ยถามว่าเทพเจ้าองค์นี้เป็นยังไงมีความสำคัญอะไรนะต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเทพเจ้าองค์สำคัญของศาสนาวูดูเลยทีเดียวนะคะส่วนหน้าตาเป็นยังไงอะไรต่างๆนี่ก็จะไปคล้ายๆกับความเชื่อร่วมกันทั่วโลกเลยคือเป็นเทพเจ้างูองค์ใหญ่นะคะที่เขาเชื่อว่าถ้าเลื้อยผ่านใต้แผ่นดินเนี่ยนะจะทำให้แผ่นดินไหวถ้าเลื้อยผ่านใต้ทะเลจะทำให้เกิดคลื่นถ้าเลื้อยผ่านท้องฟ้าจะทำให้เกิดรุ้งอะไรประมาณนี้นะคะแต่ท่านเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับซอมบี้ขนาดนั้นค่ะคือในฝั่งแอฟริกันเนี่ยเชื่ออะไรก็เชื่อไปนะคะก็เชื่อแบบนี้กันมาตั้งแต่นมนานนานแสนนานมาแล้วค่ะจนกระทั่งช่วงศตวรรษที่สิบแปดถึงศตวรรษที่สิบเก้านะคะจำจากคลิปประวัติศาสตร์โลกของวิวได้ไหมคะว่าช่วงนั้นเกิดอะไรขึ้นในโลกมันเกิดการล่าอาณานิคมเกิดการทำอะไรกันต่างๆเกิดการนำเอาคนจากแอฟริกาเนี่ยนะคะไปเป็นทาสที่ทวีปอเมริกาค่ะโดยต้องบอกว่าทวีปอเมริกาเนี่ยไม่ได้มีแค่อเมริกานึกออกป่ะไม่ใช่แค่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะแต่ว่ามันมีตั้งแต่อเมริกาเหนือเป็นประเทศสหรัฐอเมริกามีแคนาดามีนู่นมีนี่มาถึงอเมริกาใต้อะไรต่างๆและรวมไปถึงบริเวณหนึ่งด้วยค่ะนั่นก็คือบริเวณทะเลแคริบเบียนนะคะที่เราคุ้นเคยกันดีจาก
Damballa.
Pirate of the Caribbean นั่นแหละทะเลแคริบเบียนนี่อยู่บริเวณแบบใต้สหรัฐอเมริกาลงมานะคะในบริเวณนั้นเนี่ยนะคะก็มีการนำเอาทาสจากแอฟริกันเนี่ยเข้าไปเยอะมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะประเทศเฮตินะคะเพื่อเอาเข้าไปทำไร่อ้อยค่ะคือทำไร่อ้อยเนี่ยก็เพื่อเอาน้ำหวานจากอ้อยมาทำน้ำตาลใช่ไหมซึ่งน้ำตาลในยุคนั้นเป็นของที่มีราคาแพงมากแล้วก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของแถบอเมริกาของเขาเลยนะคะทีนี้ชาวแอฟริกันที่เดินทางจากแอฟริกามาที่บริเวณเฮติก็พาเอาความเชื่อของศาสนาวูดูมาด้วยค่ะดังนั้นมันก็เลยมาแพร่กระจายอยู่บริเวณทะเลแคริบเบียนนี้นะคะสุดท้ายเนี่ยแน่นอนว่าเอาความเชื่อศาสนาวูดูมาก็ต้องมีความเชื่อเรื่องซอมบี้มาด้วยค่ะและเมื่อมันมาอยู่ตรงนี้มันก็แพร่กระจายรอบทะเลแคริบเบียนนะคะแล้วก็แพร่กระจายเข้าไปที่สหรัฐอเมริกาหลังจากนั้นคนอเมริกันก็มีการเอาไปทำเป็น pop culture อะไรต่างๆมาทำหนังทำละครแล้วก็แพร่กระจายไปทั่วโลกจนทำให้ทั่วโลกของเราเนี่ยรู้จักซอมบี้ตั้งแต่นั้นมาค่ะแต่อยากรู้กันไหมว่าความเชื่อซอมบี้ของชาววูดูเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันต่างจากความเชื่อซอมบี้ทุกวันนี้หรือเปล่านะคะก็ต้องบอกว่าต่างค่ะเพราะว่าความเชื่อของซอมบี้ในของวูดูเนี่ยไม่เหมือนซอมบี้ในหนังทุกวันนี้เลยนะคือถามว่ามันเริ่มยังไงเนี่ยต้องบอกว่ามันเริ่มจากที่พวกชาวเฮติในสมัยนั้นหรือว่าพวกทาสที่อยู่ในเฮติสมัยนั้นเนี่ยมันมีคนเยอะมากๆๆๆๆมาอยู่รวมกันนะคะ แล้วสุขอนามัยเนี่ยไม่ค่อยดีค่ะทำให้มีคนเนี่ยตายบ่อยนะคะเป็นอะไรก็อาจทำใช้แรงงานไปทำนู่นทำนี่นิดนึงเอาตาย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 กันเป็นเบือเลยค่ะที่สำคัญนะคะพอตายปุ๊บถามว่ากลุ่มคนที่ตายมีความเชื่ออะไรเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เชื่อเรื่องมนต์ดำนะคะดังนั้นมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่มีการขโมยศพคนที่ตายเนี่ยเอาไปทำไสยศาสตร์เอาไปทำมนต์ดำค่อนข้างบ่อยค่ะดังนั้นเหตุการณ์ที่ศพหายเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องค่อนข้างจะปกติในนั้นนะคะแต่ศพหายเนี่ยก็ยังไม่ใช่ซอมบี้นะแล้วถามว่าซอมบี้คืออะไรคือชาวเฮติตอนนั้นนะคะเขาเชื่อเรื่องการทำไสยศาสตร์ทำมนต์ดำใส่ศพค่ะโดยนักบวชศาสนาวูดูเนี่ยนะคะสามารถทำไสยศาสตร์เสกเวทมนต์อะไรใส่ศพได้เนี่ยให้ศพสามารถลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าศพที่ลุกขึ้นมาเนี่ยจะไม่มีวิญญาณแล้วถามว่าลุกขึ้นมาทำไมก็ลุกขึ้นมาเป็นทาสของนักบวชนี่แหละค่ะนักบวชสั่งให้ไปใช้แรงงานอะไรก็ต้องไปนะคะและนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้ซอมบี้เนี่ยเดินท่าแปลกๆเดินท่าแบบไม่ไปพลิ้วเหมือนคนปัจจุบันนี้เพราะว่าซอมบี้เนี่ยมีแต่ร่างไม่มีวิญญาณนั่นเองค่ะซึ่งชาวพื้นเมืองตอนนั้นเนี่ยเขาจะเรียกซอมบี้ว่าโบโกนะคะเป็นภาษาพื้นเมืองค่ะแล้วถามว่าซอมบี้นี่มันเหมือนในหนังไหมมีการไปกัดคนอะไรอย่างนี้นะต้องบอกว่าไม่เหมือนเลยค่ะเพราะว่าซอมบี้ของเฮติเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนคนปกติทุกอย่างเลยแค่ไม่มีวิญญาณแล้วก็เดินท่าแปลกๆเท่านั้นนะคะคือไม่ได้ไปกัดคนอื่นหรืออะไรนะแต่ถามว่าเราใช้ชีวิตอยู่ยังไงซอมบี้พวกนี้นะคะกินอาหารเหมือนคนเรานี่แหละค่ะแต่ว่าจะไม่กินอาหารทั่วไปจะกินแต่อาหารที่หมอผีเนี่ยให้นะคะคือกินแต่อาหารจากเจ้านายตัวเองเท่านั้นค่ะแล้วก็เชื่อฟังคำสั่งเจ้านายตัวเองนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะซอมบี้พวกนี้ก็เลยสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนปกติทั่วไปที่เป็นแรงงานทั่วไปได้ค่ะทีเนี้ยเรามาพูดกันแบบวิดๆหน่อยดีกว่าถามว่าอ้าวมันมีคนเชื่อเป็นตุเป็นตะขนาดนั้นว่าตัวเองเป็นซอมบี้มันมีความเชื่อเรื่องซอมบี้กันแล้วถามว่าทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาอธิบายเรื่องราวของซอมบี้ไว้ยังไงนะคะเขาบอกว่าซอมบี้เนี่ยจริงๆไม่ใช่ศพหรอกที่โดนปลุกขึ้นมาให้มีชีวิตอยู่แต่เป็นคนเป็นๆนี่แหละค่ะที่โดนหมอผีเนี่ยนะคะมอมยาค่ะมีให้ยาต่างๆไปซึ่งเป็นยาที่มีฤทธิ์กดประสาทอะไรต่างๆนะถ้าให้ยาเนี่ยนิดเดียวคนคนนั้นก็จะมึนๆแล้วก็แบบว่าไม่มีรู้เรื่องไม่มีสติประมาณนั้นแต่ถ้าสมมติว่าให้ยามากถึงระดับจุดนึงเนี่ยนะคะคนพวกนี้ก็จะกลายเป็นอัมพาตกลายเป็นอัมพฤกษ์หยุดหายใจหรืออะไรคือสภาพเหมือนตายว่าอย่างนั้นเถอะค่ะโดยยาพวกนี้นะคะเขาบอกว่าปรุงขึ้นมาจากหลายอย่างเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเปลือกหอยก้างปลาปลาบางชนิดกระดูกสัตว์บางคนก็บอกว่ามาจากพิษของปลาปลากระเป้าก็มีเหมือนกันนะคะคือผสมกันออกมาเป็นผงที่เรียกว่าผงซอมบี้ค่ะแล้วก็เอาให้คนกินนะคะพอคนกินเข้าไปเนี่ยก็อาจจะแบบว่าหมดสติไปอย่างนี้ใช่ไหมคือกดประสาทอะไรหมดสติญาติๆก็เข้าใจว่าตายตายเสร็จก็เอาไปฝังค่ะพอไปฝังคนนี้ก็เข้าใจว่าตัวเองตายแล้วปรากฏว่าพอถึงจุดนึงเนี่ยยาหมดฤทธิ์คนคนนี้ก็ฟื้นขึ้นมานะคะแต่ถามว่าฟื้นขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าก็ไม่เพราะว่าฤทธิ์ของยาก็ยังหลอนอยู่ใช่ไหมหมอผีก็บอกว่าเจ้าเป็นซอมบี้เป็นทาสของข้าเจ้าฟื้นขึ้นมาตามคำสั่งของข้าเจ้าจะต้องเชื่อฟังคำสั่งของข้าเท่านั้นแล้วก็เอาอาหารให้กินทุกวันในอาหารก็มีใส่ยาใส่ยาใส่ยาไปนะคะดังนั้นคนเนี่ยก็เลยเข้าใจว่าตัวเองเป็นซอมบี้ไม่มีจิตวิญญาณแล้วก็ทำตามคำสั่งของหมอผีไปเรื่อยๆอยู่ให้หมอผีใช้แรงงานไปเรื่อยๆค่ะดังนั้นนักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเขาก็เชื่อว่านี่แหละค่ะคือคำอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับซอมบี้ในอดีตนะว่าอ๋อมันคือการโดนมอมยาอะไรต่างๆที่บอกว่าไม่มีวิญญาณก็เพราะว่าไม่มีสติเพราะว่าโดนสารเนี่ยกดประสาทอยู่ส่วนที่ท่าเดินแปลกๆเนี่ยก็เพราะว่าเมายานั่นเองนะคะส่วนที่ต้องกินอาหารจากหมอผีเท่านั้นก็เพราะว่าต้องโดนมอมยาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะซึ่งต้องบอกว่ามันมีรายงานข่าวในอดีตนะคะสามารถไปหาอ่านกันได้ที่มีหลายๆคนเนี่ยเข้าใจไปเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นซอมบี้นะคะแบบว่าอ๋อฉันโดนปลุกวิญญาณกลับขึ้นมาแล้วตอนนี้ฉันเป็นซอมบี้อะไรอย่างนี้ก็มีคนมาให้สัมภาษณ์ไว้เหมือนกันค่ะมีชาวเฮติหลายคนที่ปัจจุบันนี้ก็น่าจะแบบแก่แล้วหรือว่ายังมีชีวิตอยู่เนี่ยที่เขาเข้าใจว่าตัวเองเคยเป็นซอมบี้มาก่อนอย่างเช่นมันก็มีเคสหนึ่งที่แบบว่ามีคนนึงเนี่ยตายไปนะคะแล้วก็หายไปสิบแปดปีค่ะอยู่ดีๆคนก็ไปเจอว่าอ้าวยังไม่ตายเหรอตายไปสิบแปดปีแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมาเดินอยู่แถวนี้เขาก็บอกญาตินะคะว่าอ๋อเขาเนี่ยไปเป็นซอมบี้มาไปอยู่ในไร่อ้อยตรงนู้นแหละไปให้หมอผีใช้แรงงานมาสิบแปดปีอยู่ร่วมกับซอมบี้อีกหลายตัวเลยอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวของซอมบี้ที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ค่ะแล้วก็เป็นที่มาของซอมบี้ที่โดนพัฒนามาจนกลายเป็น pop culture แบบปัจจุบันนี้นะคะเอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบเรื่องแบบนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเป็นไงกันบ้างคะชอบเรื่องราวของซอมบี้กันไหมอยากให้วิวเล่าเรื่องราวของ monster ปีศาจสัตว์ประหลาดตัวไหนให้ฟังอีกก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะเดี๋ยวจะพยายามไปหาเรื่องราวมาเล่าให้ฟังค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ